ฮะ อ๋อลิลลี่ออกไปแล้วใช่ไหม
ด้านหลังด้านหลังกลับไปที่เดิมเอออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันหน้าก็ได้
นี่
อย่าอะไรพี่
พี่จะขึ้นมา
พี่ไปไปพี่ไปไป
ขึ้นมานี่ไหม
ไปไปพี่ไป
ผมมันจบละ
อะไรวะกูงงอ่ะมันดูยังไงว่าถ้ามันท่าจบคือจบเลยเหรอ
มันแทงได้แหละบางพี่แต่ผมไม่ชัวร์ว่ะ
กูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
เอออะไรที่เราไม่รู้เราก็ไม่เอาดีกว่าพี่
โอ้มึงผ่านเข้ามาได้ไงวะ
เอา แล้วพี่ผ่านเข้ามาได้ไง
อ่ะมึงพูดอะไรนะ
ไม่ใช่ผมก็ถามไม่เฉย เขาก็สอบไม่หมดใช่ไหมล่ะเราก็ต้องแบบว่า เรียนรู้ด้วยตัวเองด้วย
โอ้โอ้
มันชนทำไมวะอีเหี้ย
<laughs>
ผมขอกล่องได้ไหมครับพี่ รถผมเกือบพังเลยอ่ะ
โอ้โห เกิน
ผมพูดจริงอ่ะพี่ขึ้นอ่ะพี่ลองขึ้นดูผมพูดจริง
เกินไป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 
พี่พูดจริงอ่ะพี่ลองขึ้นดูผมพูดจริง
เกินไป
อ่ะพี่ลองดูพี่ลองดูผมพูดจริงพี่ลองดู พี่ลองดูได้ผมพูดจริง ผมไม่จูด้วย แบบรถเกือบพังอ่ะ เป็นไง
โอ้โห
อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย
แก๊งบัญชรครับพี่
แก๊งเหมือนชื่อไก่เลย
ต้องเพิ่มชาร์จใช่ไหมลิลลี่ หรือยังไงนะ
แก๊งพี่ตึงไหมครับพี่ที่ไหน
แม่ครับแม่ครับติ่งสุดแล้ว
โอเคโอเคพี่
เอากล่องม่วงมาค่ะมังกรเขียว
โอเคป่ะ แก๊งติ่มไม่อยากคุยอะไร
แก๊งแก๊งไอ้นี่แก๊งไอ้เคียอูนี่ไอ้แก๊งเนี่ย
ชื่อเหมือนพวก อาหารญี่ปุ่นเลยพี่
เออ
มันมีที่ไหนบ้างเนี่ยพี่
แหมมึงโชว์พาวนะมึงไม่ mark อ่ะ มึงเก่งนะ
ก็เก่งดิพี่ ลา การถึงมัน โอ้ตัวเขาไหลจัดแล้วโอ้ตัวไหลจัดโอ้โห สุดยอด
เราซ่อมได้เลยปะวะ
ชอบเลยพี่เหมือนมีพวกมีวิชา เก่งกล้า
อ๋อน่าจะเอาแมปมาปะ นึกน่าจะกดแมปมาหรือเปล่า
เฮ้ย กูกดไม่ติดว่ะ
ฮัลโหลพี่เป็นไหมเนี่ย
<laughs> ไอ้ที่นี่กวนตีนกูไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ย มึงกดดิเขามาแล้วไหนเหี้ยเอ้ย
พี่ ไม่ถึง งานทึมหรอ
ลูกลี
ฮัลโหลครับเล่นไหมครับ เก่งมาก
จับเครื่องแล้วตาบอด
เขาไว้นี่เปล่าวะเขาตัดเน็ตรอชุบเพื่อนเปล่าวะเขาขี้เกียจไปโรงพยาบาลเปล่าวะ
รออะไรอ่ะ
เสียงนี่คือตัวไหน
ไม่เหมือนพวกเหลือนอ่ะ
โอ้โห
ไม่เที่ยง
เราไม่เรียนพี่ก็รู้ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยบ้ามันอยู่ประเทศไทยหรือเปล่าวะ
ล้ม ล้มไม่ล้ม
เออกูลงล่างมันขึ้นบน กูขึ้นบนมันลงล่างเนาะ
อ๋อไม่ต้อง mark ก็ได้เนาะเก่ง
ก็ดูแมปไงพี่ ไม่มีคนซ่อมแล้วหรอยังไม่มีใช่
ยังครับดุ๊ก
ไปซ้ายขวาพี่
ซ้ายดิ
โอ้ไว
ถ้าผมไปขวานะ
มันรวยป่ะวะไอ้ซ่อมมันเนี้ย
เอาไงพี่ซ่อม5ตู้เท่ากับก่อน1ตัว
ต้องรอไปถอนสอง
กูถามว่ามันรวยไหม
ไม่รวยหรอก แต่มันเหมือนแบบมาเล่นแก้เหงาไงพี่ แบบคนไม่มีอะไรทำอ่ะ
ไม่ความไม่เปล่า โอ้โหอีกอะ
ตรงไปข้างหน้า
ทำได้เอา ว่ามันยาว
รถข้างหน้าพี่ขอแซงกันน้อง กลัวที่นี่มีอาการละ
มึงขับเป็นเปล่าวะเอ้ย
ไม่ขับรถอย่างโง่เลยแย่ละ
ไปอยู่บนเข้าเมือง
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มาเยอะโอ้ยเหี้ยดูดิล่วงละ กูยังเหลือนอ่ะ
มันเลื่อนไหม
ไอ้เหี้ย ควยใครบอกมันเพชรวะ
ไม่เรา
เล่นอย่างกากอ่ะ
โอ๊ย
สะกิดนิดเดียวแม่งก็ตายละ ไอ้เหี้ยพากูกลับโรงพยาบาลอีก มาอีกแล้ว
ได้ปะ ปั่นเครื่องนี้ต่อ
พี่เวทพี่อย่าพูดจริงนะ อย่าเล่นได้ไม่มีเพนอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้นี่อย่างโง่เลยพี่ต๊อดเอามันไปฝึกเล่นก่อนอ่ะ
เออ เออ
ไม่เป็นไรยิงได้
ไม่มีเพนมันแทงผมก็ตายแล้วพี่ ฮัลโหลพี่สอบนะดิเล่นยังไงไม่มีเพนได้เก่ง
มึงส่งเจ๊พี่ต๊อดอีกแล้วเหรอเมื่อกี้น่ะ
ใช่พี่ผมกดจีตอนตาย ทำจีไว้
วาวุ่นจัด วาวุ่นจัด
แต่เขาเก่งอย่างพี่ตอน
กูว่างั้นอย่าเล่นดีกว่าไหมมึงอ่ะ
ใช่เราไปจกปูนดูก่อนไหมพี่
เออ ปูนถุงอะไรวะ
3,500พี่รวย
โอ้โหรวยกว่าเยอะเนาะ
เออไม่ต้องตีกันด้วย ไปเสี่ยงโดนปล้นเอา
มันไม่ฟัง
เป็นไงกลัวเห็นรถรุ่นใหญ่หน่อยหนีดิเฮีย
โอ้โห
ติดกูดาว
ไปให้ไอ้นี่มึงโจ๊กอ่ะ
ไม่ได้กลัวพี่ติดกูดาว กลัวกูนึกว่ากลัวไอ้เฮีย
ตอนเจอ
กูนึกว่าขับหนีเพราะกลัว วายมีคนยืนเฝ้าเวลาวาย มันตีกันได้ไหมพี่ว่า
มันกลับมาหาเรา
ไม่ได้จริงไม่ได้
โอ้เดียวอ่ะ
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไปไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.